อ่ะพูดถึงไม้ประดับหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้มีนะฮะไม้ผลก็คือลำไย
อืมเออ
เป็นต้นลำไยที่ออกใบด่างนะฮะ
จริงเหรอ
แล้วมีต้นเดียวจากทั้งหมดที่อยู่ในสวนในไร่นะ
เออ
แล้วต้นนี้บอกแบบนี้ครับให้โชคให้ลาภด้วย
ดังไปเลยนะ <chuckles>
ดังไปเลยอ่ะไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่นะฮะมาที่สวนลำไยนะครับพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มสเตย์โต้งหิมวางหมู่ 6 บ้านเตาไหอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับไปพบกับต้นลำไยใบด่างครับต้นนี้ก็ออกช่อออกดอกนะครับเริ่มติดผลแล้วนะครับใบมันออกเป็นสีทองสลับสีเขียวต้นก็สมบูรณ์ฮะนี่ต้นนี้ครับติดช่อ
นี่ไง อยู่ต้นเดียวจริงๆนะ
มีอยู่ต้นเดียวครับจากจำนวนทั้งหมดที่ปลูกไว้129ต้นนะครับก็สร้างความแปลกใจครับให้กับคนที่พบเห็นนะครับเราก็เลยไปสอบถามเจ้าของสวนลำไยครับชื่อว่านายเกษมดวงวิโรจน์ฮะก็ปรับปรุงสวนให้เป็นฟาร์มสเตย์นะครับบอกแบบนี้ครับว่าปลูกต้นลำไยจำนวนทั้งหมด4ไร่ด้วยกันนะครับเพราะว่า เตรียมให้กับท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวฟาร์มเนี่ยก็สามารถเก็บกินลำไยได้แต่ปรากฏว่ามันมีต้นแปลกต้นหนึ่งครับก็คือต้นเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ เออ
ใบมันฮะมันเป็นด่างๆหน่อยแปลกตาจากต้นอื่นๆตอนแรกก็ไม่ได้สนใจครับเพราะพบ ด่างแค่ 3-4 ช่อเท่านั้นนะครับพอทิ้งไว้ไปสักพักครับปรากฏว่าความด่างของใบขยายฮะน้องเอ๋ย
เออ
ขยายกิ่งก้านสาขาจนเกือบเต็มต้นแบบนี้นะฮะ
ดูใกล้ๆสวยนะ อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ให้ปุ๋ยบำรุงช่อลำไยฮะ
ค่ะ
199 ต้นคือบำรุงทุกต้นบำรุงเหมือนกันใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยใส่เหมือนกันหมดแต่มีต้นนี้ต้นเดียวที่มันแปลกนะฮะแล้วมันออกเป็นใบด่างแบบนี้ล่าสุดครับก็มีการเนี่ยนำภาพอันนี้นะฮะส่งไปให้นักวิชาการเกษตรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อาเท่ากัน ค่ะ
ช่วยตรวจสอบหน่อยวิเคราะห์หน่อยว่าสาเหตุเนี่ยทำไมเนี่ยต้นลำไยต้นนี้ต้นเดียวในสวนเนี่ยใบมันถึงด่างแบบนี้นะฮะ
มันเกิดจากอะไร
ให้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงฮะแต่ว่าพอมันด่างเกิดขึ้นมาแบบนี้น้องเอ๋ยปรากฏว่าคนที่ฟาร์มสเตย์ฮะ
เออ
รับทรัพย์กันไปฮะ
ยังไงอะ
เขาบอกแบบนี้ครับพอเริ่มออกใบด่างนะฮะที่ต้นลำไยต้นนี้ครับ
ค่ะ
ก็มายืนวิเคราะห์ดูลองมาวิเคราะห์คำนวณดูซิเอ๊ะทำไมมันถึงใบด่าง
เออ
สงสัยจะเป็นต้นนำโชคนะฮะก็เลยตีเลขแบบนี้ฮะต้นเนี่ยน่าจะเลข 17เขาบอกแบบนี้นะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือจากจำนวน129ต้นเนี่ยมีต้นเดียว
อา
1ต้องมาละ
1มา
ส่วนลำไยมันออกช่ออีก
อา
มันออกมา7 7ช่อแต่ภาษาเหนืออาจจะแบบ7ช่อ7จ้ออะไรเงี้ยอาจจะพูดแบบ
อะ อาก็เป็นเลข 7กันไป
อะไรเงี้ยก็ตีเป็น7นะฮะก็เลยไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับเขาชาวบ้านเขาบอกแบบนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่างวดที่จะถึงนี้จะเป็นเลขอะไรนะเพราะว่าตอนเนี้ยใบมันขยายหลายใบแล้วนะเนี่ย
อืม อันนี้ก็เป็นโชคเล็กๆน้อยๆแล้วกันดูกันว่าความแปลกสวยงามดีค่ะ
ครับ